สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้ครูกิตจะพาเด็กๆไปพบกับเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาป่วยด้วยโรคที่สังคมรังเกียจมานานถึง สิบสอง ปี แต่เธอหายด้วยความเชื่อ ในตอน หญิงที่สัมผัสชายเสื้อของพระเยซู ไปชมกันค่ะ
เมื่อพระเยซูเดินทางกลับจากเกราซา และกำลังจะไปที่บ้านของไยรัส นายธรรมศาลาคนหนึ่ง ซึ่งลูกสาวของเขาป่วยใกล้ตาย ผู้คนตามพระองค์ไป ประชาชนเบียดเสียดพระองค์ มีหญิงคนหนึ่งป่วยเป็นโรคโลหิตตกมานาน สิบสอง ปีแล้ว ไปหาหมอหลายคนด้วยกัน แต่ไม่มีหมอคนไหนที่รักษาเธอให้หายได้ แทนที่จะดีขึ้นกลับแย่ลง เธอฝ่าฝูงชนเข้าไปกระทั่งมองเห็นพระเยซู พลางคิดในใจว่าเพียงแค่เข้าไปแตะที่ชายเสื้อของพระองค์ ฉันก็คงได้รับการรักษาแน่ เธอจึงก้มลงและยื่นมือเข้าไปแตะที่ชายเสื้อของพระเยซู ทันใดนั้นหญิงคนนั้นก็หายโรค โลหิตที่เคยไหลไม่หยุดกลับหยุดในทันที ฝ่ายพระองค์หยุดและถามว่าใครแตะต้องเรา พวกสาวกจึงตอบว่าพระองค์หมายถึงอะไร มีคนมากมายที่ล้อมรอบพระองค์อยู่ แต่พระองค์กลับถามว่า ใครแตะต้องเรา หญิงนั้นตกใจกลัวจนตัวสั่น ไม่รู้ว่าพระเยซูจะตำหนิเธอไหม จึงเข้ามาหาและก้มลงตรงหน้าพระเยซู และบอกพระเยซูว่าเธอคือคนที่แตะต้องพระองค์ พระเยซูไม่โกรธเธอ แต่กลับพูดว่า อย่ากลัวเลย ความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้าหายโรค
ค่ะเด็กๆ เด็กคะเด็กๆรู้ไหมว่าโรคโลหิตตกในสมัยนั้นน่ะถือเป็นโรคที่ เป็นมลทิน เป็นโรคที่ไม่สะอาด เป็นโรคที่สกปรก ผู้หญิงที่เป็นโรคนี้ถือว่ามีมลทิน และ ถ้าผู้หญิงคนนี้ไปแตะต้องใคร คนนั้นก็จะโดนมลทินไปด้วย เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้จะโดนแยกออกจากสังคม เขาจะไม่มีคุณค่าในสังคมเลย ผู้หญิงคนนี้ เข้าไปอยู่ในสังคมไม่ได้ แต่เธอตัดสินใจที่จะแฝงตัวเองเข้าไปในฝูงชนตามหลังพระเยซู และพยายามที่จะเบียดเสียดเข้าไปเพื่อที่อยู่ใกล้พระเยซูมากที่สุด และเธอก็คิดคาดหวัง ว่าแค่เธอได้แตะชายฉลองของพระเยซู เธอก็จะหายโรค โอ้โห เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นความเชื่อของผู้หญิงคนนี้ไหม พระเจ้าของเราปรารถนาที่จะให้เรามีความเชื่อแบบนี้ค่ะ เชื่อโดยปราศจากข้อสงสัย เชื่อแม้ไม่เห็น และก็คาดหวังว่าจะได้ และนอกจากความเชื่อแล้ว ผู้หญิงคนนี้ยังลงมือกระทำตามความเชื่อของตัวเองด้วย พระเจ้าอยากให้เรากล้าที่จะลงมือทำตามความเชื่อของเราที่มีต่อพระองค์ค่ะ ค่ะ และผลของความเชื่อของเธอเป็นยังไง ปรากฏว่าเธอหายโรคค่ะ หายทันทีด้วย แต่เมื่อพระเยซูถามว่าใครแตะต้องฉลองของพระองค์ เด็กๆคะ คนที่รู้ รับรู้เรื่องนี้มันมีอยู่แค่กี่คนเด็กๆรู้ไหมคะ ใช่ค่ะ แค่สองคน ฝูงชนตรงนั้นไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น คนที่รับรู้มีอยู่แค่สองคน หนึ่ง คือหญิง ผู้มีความเชื่อว่าแค่แตะชายฉลองของพระเยซูแล้วอ่ะจะหายโรค คนที่สองก็คือพระเยซู พระเยซูพูดซึ่งรับรู้ว่าฤทธิ์อำนาจเนี่ยมันได้ไหลซ่านออกไปจากตัวของพระองค์ ดังนั้นคำถามของพระเยซูที่ว่าใครแตะเสื้อของเรา สำหรับนางแล้วอ่ะมันเป็นคำถามที่เหมือนควานหาคนทำผิด แล้วก็เห็นว่านางไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงต่อไปได้แล้ว นางจึงออกไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเยซูด้วยอาการสั่น แล้วก็กราบทูลความจริงทุกอย่างกับพระองค์ แล้วก็ทูลถึงความคิดความเชื่อของนางด้วยว่าแค่ท่านนางได้แค่แตะชายฉลองของพระเยซูแล้วอ่ะนางจะหายโรค แล้วก็บอกด้วยว่านางหายโรคในทันที ดังนั้น เด็กคะ นอกจากความเชื่อแล้ว ผู้หญิงคนนี้บอกให้เรารู้ว่าเราควรที่จะยอมจำนนกับพระเจ้าด้วยค่ะ ยอมที่จะสารภาพ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำผิด เราต้องสารภาพบาปกับพระเจ้า แล้วก็ยอมจำนนกับพระเจ้าด้วย ฝ่ายพระเยซูล่ะคะ พระเยซูเนี่ยพูดว่าอะไร พระเยซูตอบว่าลูกหญิงเอ๋ย ที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อ จงไปเป็นสุขและหายโรคนี้เถิด พระคำของพระเจ้าบอกให้เรารู้อะไรคะ ในข้อนี้ พระดำรัสของพระเจ้าบอกให้รู้ว่า พระเยซู พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เรียกผู้หญิงคนนี้ว่าลูก อย่างที่สอง พระเยซูไม่ได้มองว่าผู้หญิงคนนี้มีมลทิน เหมือนที่คนทั่วไปมอง แต่พระเยซูมองที่จิตใจ จิตใจที่มีความเชื่อ ซึ่งด้วยความเชื่อทำให้ผู้หญิงคนนี้หายโรค เช่นกันค่ะ พระเจ้าเรียกพวกเราทุกคนว่าลูก พระเจ้าผู้สูงสุดให้สิทธิ์เราเป็นบุตรของพระองค์ และมองไปที่จิตใจข้างในของเรา จิตใจที่มีความเชื่อ พระเจ้าดีใจนะคะ พระเจ้าดีใจที่เราเชื่อในสิ่งที่พระองค์พูด และก็เชื่อว่าพระองค์จะทำในสิ่งที่พระองค์เคยให้สัญญาไว้ พระเยซูสามารถรักษาเราได้ถ้าเราเชื่อในพระองค์ พระองค์จะยกโทษความผิดบาปของเรา และเข้ามาอยู่ในใจของเรา เราสามารถเชื่อพระเยซู ว่าพระองค์จะช่วยเหลือเรา ในสิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่เราต้องการ เหมือนผู้หญิงคนนี้ค่ะ เด็กๆคะ หากมีสิ่งใดที่อยากจะให้พระเจ้า อยากให้พระเยซูช่วย เด็กๆอธิษฐานด้วยความเชื่อ และก็ลงมือทำตามที่เด็กๆเชื่อนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ